ยิ่งชกยิ่งใหญ่อ่ะน้องชายวันนี้เป็นไง
ครับ
ผลงานเรา
วันนี้วางแผนมาออกขวาครับขวา
โอ้
เอ่อออกออกก่อนครับ
อืม
เดี๋ยวมาพูดคุยกับ
แล้วเรามั่นใจยกไหน
มั่นใจทุกยกครับแบบเก่งครับซ้อมมาดีครับ
อืม อืม วันนี้
ไม่ครับมันเซครับ
อืม แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างวันนี้
ใช่ครับ มาแข็งครับ ตั้งใจแทงให้เขาอันนี้ครับตอนเขาต่อย
อืม อืม เวทนี้เป็นไงครับ
ปกติครับ สบาย
ได้เลยนะ
ใช่ครับ
ปล่อยปล่อยแล้วเท่าไหร่ตอนนี้
ห้าสิบห้า
อืม แล้วผลงานวันนี้เราชนะเป็นไฟต์ที่ไหนล่ะครับ
เพิ่งเพิ่งแพ้แพ้มาสองใช่ครับ
ชนะเจ็ดมั้ง
แพ้แพ้ใครมาเนี่ยสองครั้ง
นะเจ็ด แพ้สะเดาทองครับ
อืมแล้วใครอีก
สะเดาทอง สองสองสอง
แพ้ลูกขวางครับ
สองครั้งเลยนะสองครั้งเลยนะ
อืม
ใช่ครับ
แพ้ลูกขวางจริงๆเราก็ขวางได้นะขวางได้ดีนะ
ใช่ ใช่
วันต่อยกับเราทองครั้งสุดท้ายนั้นเป็นแพ้ที่น้ำหนัก
แต่เราแต่แต่เขาขวางได้
ใช่วันนั้นลดแล้วก็เขา
ลดน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยก็โทรบอกให้ต่อยร้อยยี่สิบอะ
ใช่ครับ
จากร้อยสิบสองขึ้นไปร้อยยี่สิบแปดปอนด์
เราไม่ได้กดเนี่ย เอาเข้ามา
ต้องไปกินเพิ่มไม่ได้อะ
หลังเกมนะครับหลังเกม
แสดงว่ากับกับสะเดาทอง
หลังเกมหลังเกม
ได้ครับได้ครับขอ
น้ำหนักไหนดีครับ
ร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าก็ได้ครับแต่ขอทำฟอร์มสักสองสามไฟต์ครับ
ซุปเปอร์บอลต่อสุรัตน์นะฮะเอาชนะคะแนน
ขออีกสองสามไฟต์
แดนชัย
ใช่ครับ
สะเดาทองสิบสี่นะ
รัต รัตนบุรีมาได้หลังเกมการชกนะครับ
ผมจะให้ขึ้นไปต่อยร้อยสิบห้าแล้ว ผมว่ามัน
ซุปเปอร์บอล
ร้อยสิบห้ามันจะแข็งแรงขึ้นมาอีกอาวุธ
ซุปเปอร์บอลวันนี้คือไฟต์แจ้งเกิดของเรานะ
อยากให้ต่อยสักสิบห้ามากกว่า
ใช่ครับ
ครับ สบายสบายเด็ก
ไปแพ้ใครมานะ
แพ้สะเดาทองครับ
กี่ครั้งครับ
สองครับ
แพ้เพราะอะไร
แพ้ลูกขวางหน้าครับ
ลูกขวางหน้า
ใช่ครับขวางแพ้ลูก
จริงๆเราก็ขวางหน้าได้เก่งนะ
ครับ
วันนั้นมันต่อย
วันนั้นชิงจังหวะขวางครับโดนขวาง
มันมันนั่นมันไง อ๋อคาใจไหม
ครับ
คาใจนะมีโอกาสจะเจอกันใหม่ไหมครับเนี่ย
ก็อยากต่อยแหละ แต่นี่ว่ารอให้มันอีกสักพักหนึ่งพอ
อ่าอ่า
คือเรามาแก้มือถ้าเกิดเราแพ้เป็นครั้งที่สามอะ
ครับครับครับ
สังคมมันก็ดราม่าเด็ก
อ๋อ
มากเราก็ไม่ค่อยอยาก เพราะเราแพ้สองครั้งแล้วนะ
อ๋อเออเออไปแบบก็ก็ไม่
เขาเขาไม่รู้นะว่าขขขณะที่เราแพ้เราแพ้เพราะอะไร
ครับก็ไม่ก่อนเนาะ
เพราะว่าไอ้คู่ชกเขาถอนโปรโมเตอร์โทรมาขอร้องเราอยู่กับโปรโมเตอร์เราก็ต้องช่วยกัน
ครับครับครับ
พอเรามาช่วยบางทีไปโดนด่าโดนอะไรเยอะเงี้ย มันก็ไม่อยากให้เด็กไปต่อยตอนเนี้ย
วันวันนี้วันนี้นี่ตามแผนตามเกมยังไงครับวันนี้ค่อนข้างที่จะโชว์โชว์ฟอร์ม
ก็ ไม่ให้เขาไม่ให้เขาต่อยแบบตื่นเต้นไม่ให้เขาลนลานอะเวลาเขาต่อยกันสะเดาทองเขาจะมีพอแรกแรกแล้วก็จะลนลานจะอะไรเงี้ยจะออกมั่ว
เออ ครับ ครับ
วันนี้ก็ไม่มั่วอะให้เขาต่อยไปเรื่อยๆค่อยๆออกอาวุธไป
อ๋อ มีมีจุดไหน